เฮ็ด
ขนมจีนครับพี่น้อง น้ำยาไก่เบิ่งเนี่ยโอ้ ปลาตัว หม้อบักใหญ่นี่พี่น้อง มากินก้ามพ่อนเด้อครับเด้อ สุขุสูงนะครับทุกบ้านครับ ข้าวปุ้นครับสองโลครับ กับผักโอ้โหสุดยอดครับพี่น้อง แนวแซ่บอีสานบ้านเฮาครับ มาครับ ยั่วยั่วพี่น้อง
หนังหวยมันนุ่ม
ผักแก้ม ข้าวปุ้นครับหรือว่าขนมจีนบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง
สองกิโล
แม่นบ่ครับ กะหล่ำซอยพี่น้อง ผักอีตูครับใบแมงรักใบคุณตู่ <laughs> ถั่วงอกพี่น้องถั่วงอก กับ ต้นหอมครับเห็นบ่พี่น้อง กินผักกับกินซ้ำเลยนะครับ กับ ขนมจีนนี่เด้อ สองโลพี่น้องเนี่ย
อ่ะเสร็จ
กระท้อนนี่สองโลมากินก้ามพ่อนครับพี่น้อง
ออดหม้อใหญ่
อ่าใส่ได้ใส่ได้เอาว่างไปใส่ละ
หม้อเบลอเบล่า
ผักกับโอ้ยสุดยอดพี่น้องเอ้ย มาได้ครับ กินก้ามพ่อน มาพี่น้องมา กินข้าวปุ้นครับขนมจีนน้ำกันแซ่บๆพี่น้อง ติ้วใหญ่ๆ
เฮ็ด
เห็นบ่พี่น้องนี่ <laughs> หม้อมักแง่หนึ่งครับ มาเด้อมาเด้อนี่ สองโลเลยครับนี่แม่นบ่
แม่น
แม่บ้านมาสองโลมาจ้ะ
กินสี่คน
ผักพี่น้อง แซ่บครับ เอา ไปทางไหนล่ะว้าย มีการเตะเกิดขึ้นพี่น้อง <laughs> ยังไงวะเนี่ยเห็นป่ะท่านผู้ชม สองติวพ่อครับ
แล้วก็กินบ่เบิด
มีสามติวพี่น้อง สามติวเติมน้ำก่อน
เอาน้ำ
ติวพี่น้องกันบ่
น้ำเอาใส่ข้างล่างแล้ว
เบิดบ่น้อบ้านนี้น้อ มีทีนพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ คุณทีนคุณทีน
เสียเถอะ ว่า โอ๊ย
เอ้าเจ้านี่ก็ได้ เคลียร์ตะข่อย <laughs> หยอกหยอกพี่น้องหยอกหยอกมาเด้อครับเซลล์ๆน้องกัน
เผ็ด
เห็นบ่ล่ะท่านผู้ชมเห็นบ่ล่ะ เห็นอยู่บ่นะ
เดี๋ยวนะ จ้ะ
เพิ่นว่าเห็นบ่ เห็นอยู่บ่พี่น้อง เห็นบ่พี่ แซ่บๆพี่ มาครับกินข้าวพร้อนทั้งกัน
เธอก็ออก
กับแม่บ้าน
ลุกลุกลุก
ผักลายโพดพี่น้องเลย มาเป็นสวน ไปอีตู้ก็มี
ล่างแล้วจนซ้ำเลย
โมเมนดอก ผักข้าง เขาจะขายบ่ออกเอาไปซื้อ
โมเมนเด้อแต่ผักอย่างเดียวก็เบิดร้อยห้าสิบอ่ะเด้อ
มาพี่น้องมาเสียสันเหมือนกันครับ
เลอะ
มาครับเด้อ
โอ้เจ็บฟัน กินอะไรก็ไม่อร่อย
นี่ของแซ่บ ข้าวปุ้นครับ อีสานบ้านเฮาเอิ้นข้าวปุ้น อืม
อร่อย ตีน
จ้าจ้ะพี่น้อง โอ้แซ่บจ้ะ เจ้าเวียดแซ่บจ้ะ
ฝีมือ ทิ้งใส่เนี่ย
ครับพี่น้องครับ
เอาน้ำใส่เยอะ
มาอยู่ ลูกแคน
ย่านเพชรสำหรับ
เติมน้ำพี่น้องเติมน้ำ
กินตีนค่ะ
ของมากพี่น้องของมาก
กินตีนไก่ได้เพราะมันตีนผัว
กินไก่นะครับ กินไก่พี่น้อง แซ่บๆครับ
เก็บฟันกินผักกับอะไรวะ
กินอยู่บ้านสิแบบนี้ครับใส่แตะมือเนี่ยแซ่บหลาย
มือสะอาดเนาะ
มาทำมาพี่น้องมา
เติมค่ะสองติ้ว โอ้ขนมจีนก็งามงาม
จริงเลย งวดที่แล้วผู้ใดรวยป่ะครับพี่น้อง
งวดนี้บ่สิให้ใบอยู่บ่
บ่ละ
ถ้าใบเนี่ยได้เอานั่นมาผูกไม่ค่าแล้ว
ถือเจ้าเดี๋ยวเพิ่นเขาเจ้าจิต โน่นนี่นั่นนี่ อืม
งวดที่แรกก็ตึงตรงเด้อนั่นเนี่ย ข้างป่า <laughs> งวดนี้
ครับพี่น้องครับ เด้อสุขุสุขคนเด้อครับเด้อ
เอาเด้อผู้ใดอยาก เฮ็ดเพื่อลูกเพื่อเต้าเป็นซั่นล่ะ กินบ่เบิดเด้อ โอ้ยเจ็บฟัน พักยกก่อนนะแป๊บนึง เออคือฟันดีแท้ <laughs> แขวก็ดีเด้อ อืม
แก้วดีจะกับกะหล่ำ กับถั่วงอกเนี่ยพี่น้อง เรื่องซีนยำบ่ได้ดอก
น้ำยาไก่เด้อไม่ใช่ปลา อกไก่เนื้อไก่ ทำน้ำยาป่าบ่เป็นยามันข้าว สมุนไพรเป็นสวน
แซ่บพี่น้อง ใส่แต่เครื่องครับ บ่เผ็ดแต่ว่าฮ้อน <laughs> ฮ้อนสมุนไพร
จักเผ็ดบ่ จักเผ็ดบ่เผ็ดละขี้มูกแตก
ขี้หมกแตกพี่น้อง ยังวะ
กินอยู่ไสก็บ่เคยกินอยู่บ้านค่ะ
สมุนไพรครับ เห็ดสมุนไพรพี่น้อง ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดนี่ละ กระชุ่มกระชาย มาเสียบคือ เห็ดนี่น้องครับแม่บ้านเราเห็ดสุดยอด เราเห็ดแซ่บ
แต่ซื้อกินกับหกสิบบาทชุดหนึ่งติกรุงเทพ ได้ขนมจีนติ้วเดียว
อิ่ม
บ้านนี้กินกินเป็นกิโล อันนี้เบิดเบิดจักบาทเลย กินตีนค่ะตีน ก็พอแล้วขี้เกียจแกะ ใครอยู่ใกล้ก็สิได้กิน
มาพี่น้องมา <coughs> จังอาทิตย์เหรอ
แปด ก็จัดดีเถอะ
อืม มาพี่น้องมา จะจัดน้องกัน อืม เยี่ยม แซ่บพี่น้องแซ่บ โปรดักชั่น
พอจะได้มากไหม เดี๋ยวก้นเย็นกระถามสื่อสันอีกอะ
แซ่บพี่น้องแซ่บ <coughs> จะจะได้พักโยกกันนะเขากินไหม แซ่บพี่น้องแซ่บ ไปป่านนี้จ้ะ ขอบคุณครับทุกการติดตาม ขอบคุณครับทุกการติดตาม การกดไลค์กดแชร์ช่องพ่อสว่างเนี่ยนะครับเด้อ พ่อนผ้ากินมื้อนี้ แม่บ้านผ้ากิน พ่อกินมาครับขอบคุณครับทุกการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อเป็นกำลังใจ ให้การพ่อสว่างแดนดินเนี่ย
โอ้
อิ่ม <laughs> พบกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ
อ้ายเผ็ด
แม่ปิดคลิปไปแน่
พี่มึงได้วะ
อ๋อ
บ๊ายบาย ปุ้น